สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงความรักของชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ ช่วง หนึ่งถึงสิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาดูกันนะคะว่าชาวกรกฎค่ะ ช่วงนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ช่วงนี้ชาวกรกฎดาวศุกร์นะคะ ดาวศุกร์คือดาวตัวแทนความรักนะคะ เป็นเกษตราธิบดี กรกฎค่ะนะคะ คุณจะมีโอกาสได้พบรักนะคะ เพราะว่าดาวศุกร์เนี่ยได้ทั้งความรักและทั้งการเงินเลย ช่องทางการเงินบางท่านก็อาจจะมีโชคนะคะ ความรักบางท่านอาจจะได้คนทางไกลนะคะ คนมีตำหนิได้ หรืออาจจะหมายถึงช่วงนี้ก็อาจจะมีโอกาส นะคะ ในลักษณะที่ว่า อืม มาจากการติดต่อ มาจากการเจรจา มาจากเกี่ยวข้องกับงาน มาจากการยกย้ายหรือการทำอะไรใหม่ๆก็แล้วแต่นะคะ หรืออาจจะหมายถึงการได้เพื่อนเก่านะคะ ช่วงนี้อาจจะพบปะเพื่อนเก่าได้ไหม ได้ด้วยนะคะ ของชาวกรกฎ ทีนี้เรามาดูกันนะคะ ถ้าความรักของคุณในช่วงนี้จะเป็นยังไงบ้าง ช่วงนี้ดีมากนะคะ กรกฎเป็นเกษตรในภพลาภะนะคะ ส่งผลดีกับกรกฎมากๆ ทั้งการเงิน ทั้งการงาน อ่ะ มาดูกันค่ะ กรกฎ อาจจะไม่ได้ครอบคลุมไปซะทุกท่านนะคะ คนที่มีคู่รักมีครอบครัว ช่วงนี้ก็ระมัดระวังนิดนึงอ่ะในเรื่องของคู่ได้นะคะ ในเรื่องของคู่ก็ระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพร่างกาย นะคะ ในเรื่องของคู่ได้ค่ะ ส่วนกรกฎช่วงนี้มีโอกาสอยากจะตัดสินใจเปลี่ยนงานออกงานย้ายงาน หรือแม้แต่กระทั่งว่าคุณมีการแอบติดต่อดีลงานอยู่แล้วนะคะ หรือเป็นช่วงของการที่กำลังตัดสินใจที่คิดอยากจะเริ่มอยากจะเริ่มต้นนะการสร้างนะคะ การลงทุน การทำธุรกิจใหม่ๆ โอกาสก็มาด้วยนะคะ คู่รักครอบครัว ส่วนคู่รักครอบครัวบางคู่รักจะมีโชคมากๆเลยค่ะนะคะ โชคตรงนี้เข้าของมีค่าของมีราคาอะไรใดๆก็ได้นะคะ ของกรกฎ นะคะ หรือบางท่าน อาจจะมีโอกาสมีข่าวดีในเรื่องของบุตรเรื่องของน้องนะคะ เพราะว่าดาวศุกร์เนี่ยก็น่าจะไปเล็งปุตตะนะคะ โชคมาค่ะ หรือมีเรื่องของบริวารใหม่ได้นะคะ ตรงนี้ ส่วน งานใดๆก็แล้วแต่ของกรกฎช่วงนี้ ก็กลับมองว่าบางท่าน งานเยอะนะคะ งานเยอะจนตัวเองอาจจะรู้สึกว่า ต้องเร่งทำงานนะคะ ต้องเร่งทำงานให้ทันเวลา ต้องเร่งทำงานส่งมอบงานนะคะ ตรงเนี้ย กรกฎค่ะ โอ้โห ช่วงนี้เซนส์แรงด้วย นะคะ ช่วงนี้เซนส์แรง แล้วที่สำคัญช่วงนี้นะคะ คุณอาจจะมีโชค นะคะ อาจจะมีโชค การเสี่ยงโชค นะคะ ใดๆต่างๆนานาก็อาจจะมีโชคด้วย หรือโชคจากผู้ใหญ่ได้นะคะ โชคจากผู้ใหญ่ก็ได้ค่ะ โชคจากเอ่อคนในบ้าน คนในครอบครัว โชคจากเลขที่บ้าน โชคจากเลขที่รถได้ทั้งนั้นเลยนะคะ ของชาวกรกฎช่วงนี้ แล้วก็ช่วงนี้เด่นก็คือ เอ่อ อะไรใดๆก็แล้วแต่ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณทำงานอยู่เบื้องหลัง อะไรใดๆก็แล้วแต่ ถ้าคุณทำงานที่ว่าต้องใช้ความคิดจินตนาการหรือ present เอ่อ present ผลงานตัวเอง ตรงนี้จะเกิดผลดี มันเป็นอีกหนึ่งงานทางเลือกของคุณนะคะ ที่คุณลงมือทำแล้วคุณจะรู้สึกว่า นั่นแหละคือโอกาสของเรานะคะ คือโอกาสของเรา ส่วนใครรองานจะได้งานแบบสมหวังนะคะ ใครที่รองาน ใครที่ต้องเปลี่ยนงาน ใครที่ต้องออกงาน ส่วนใครที่มีปัญหาขัดแย้งกับผู้ใหญ่ช่วงนี้ ก็ อืม จะมองในมุมมองว่า ขัดแย้งนะคะ ขัดแย้ง ความผิดใจกัน การไม่เข้าใจกันก็ได้ หรือคุณไม่ได้ขัดแย้ง แต่คุณรู้สึกว่าเพื่อนร่วมงาน ลึกๆ เบื้องหลัง มีใครสักคนหนึ่งอาจจะ แอบ เอ่อ ไม่กินเส้นกับคุณนะคะ ตรงนี้เกิดขึ้นนะ ในช่วงนี้ ส่วน คนที่มีปัญหาในความรักนะคะ ดาวคู่ก็อยู่ภพมรณะอยู่แล้วด้วย บางท่านอาจจะไกลคู่นะ บางท่านอาจจะมีเหตุต้องไกลคู่ คู่อาจจะไปทำงานที่ไกล อารมณ์ประมาณแบบนั้นได้ หรือใครที่คู่อยู่ไกลจะมีปัญหา ปัญหาคนเราอ่ะ พอเวลาคบกันเนี่ย พอเวลาคบกันนานๆเนี่ย นะคะ ความคิดมาก ความคิดเยอะ มันเกิดขึ้นอยู่แล้ว ถ้าคู่อยู่ไกลนะคะ คิดมโน คิดนู่น คิดนี่นะคะ อ่า มันก็เลยเป็นวิตกกังวล หรือการคิดมากเกินไป ตรงนี้มันอาจจะมีเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น ตรงที่ว่าคุณระแคะระคายบางสิ่งบางอย่างได้นะคะ แล้วก็สิ่งที่คุณระแคะระคายก็เลยมองว่า คุณอาจจะ เรียกว่าคุณอาจจะไปรับรู้อะนะ การที่เขาไกลกันกับคุณเนี่ย คุณอาจจะไปรับรู้ว่า อ่า เขาก็อาจจะไปไปมีคุยกับคนอื่นบ้างนะคะ อารมณ์ประมาณนั้น หรือไปเริ่มสานสัมพันธ์กับคนอื่นบ้างนะคะ บางท่าน อยู่ในช่วงของ เรามองว่าอยู่ในช่วงของของคุณที่คุณกำลังรู้สึกว่า ความรักครั้งนี้มันจะมีโอกาสไปต่อได้หรือเปล่า บางท่านก็รู้สึกแบบนี้อยู่นะคะ ส่วนบางท่านเนี่ย พอไกลกันแล้วเนี่ย คู่ไปเริ่มสานสัมพันธ์กับคนใหม่ คุณก็รู้สึกได้โดยปริยายแล้วล่ะว่าครั้งนี้ ทำไมเขาเงียบไปจริงๆ ทำไมครั้งนี้เขาห่างเหินกับคุณจริงๆนะคะ กรกฎ ส่วนบางท่านมีเรื่องของปัญหาทะเลาะกันนะคะ ระวังการไม่ลงรอยกันระวังการไม่ลงเอยกันระวังการผิดใจกันระวังปัญหาการไฟกันนะคะตรงนี้ โอเค หรือ บางเคส อาจจะมีปัญหาเพราะคนรอบข้างเข้ามาเกี่ยวได้ไหมก็ได้ด้วย คนรอบข้าง หรือปัญหาตรงนี้มันเป็นปัญหาที่เขาต้องไปไกล นะคะอารมณ์ประมาณว่าก็ความคิดเห็นก็ไม่ลงรอยอีกถ้าเขาไปไกลนะคะเพราะบางท่านเคยอยู่ด้วยกันแล้วอยู่ดีแฟนจะได้ไปทำงานไกลๆหรืออะไรอย่างนั้นอ่ะมันก็มีปัญหาอยู่แล้วนะคะนั่นคือบางท่าน ส่วนหนึ่งก็คือ มีเรื่องของบุคคลอื่นเข้ามาแทรกค่ะ นะคะตรงนี้มันมีรักทางเลือกอยู่ มีเรื่องของ การผิดใจกันมีเรื่องของการผิดหวังกันมีเรื่องของ อ่า รักที่สามมือที่สามเข้ามาเกี่ยวพันนะคะในตรงนี้ ก็เราก็เลยมองว่าใครก็ตามนะคะ ที่กำลังผิดใจกันกำลังห่างๆเหินๆกัน ยังตัดไม่ตายขายกันไม่ขาดเรากลับมองว่าตอนนี้คุณน่าจะเริ่มรับทราบว่าทำไมช่วงนี้ทำไมเขาครั้งนี้เขาเงียบหายไปผิดปกติส่วนคนที่จบแล้วก็คือจบแล้วค่ะเข้าไปได้ทางเลือกใหม่แล้วค่ะตัวตนของคุณคุณก็ต้องกลับมา เรามองว่าบางครั้งบางคราวอ่ะ คุณก็อาจจะใช้เวลาแบบว่าฆ่าเวลาบ้างเวลาทำงานคุณก็ไม่เหงาบ้างเวลาคุณมีเวลาอยู่กับเพื่อนฝูงนู่นนี่นั่นคุณก็ไม่ได้เหงาแต่เวลาคุณมาอยู่คนเดียวเราก็มองว่าคุณก็แอบเหงานะคะแต่คุณก็ต้องทำใจตรงนี้ มีเรื่องของการทำใจนะคะ ให้คิดนะ หลายๆคู่เลยค่ะถ้ามีปัญหาเห็นมีคอมเมนต์เข้ามาด้วยนะบางทีก็รู้สึกว่าให้คิดอย่างนี้ดีกว่าไหม ใครก็ตามที่ทำให้คุณเสียใจ ให้คิดแค่ว่าเขาเหมาะสมจะเป็นคู่รักเหมาะสมจะเป็นคู่คู่ครองกับเราหรือเปล่าถ้าเขาทำให้เราผิดหวังถ้าเขาทำให้เราเสียใจนะคะ ให้คิดแบบนี้มันจะได้ทำให้เรารู้สึกว่าเรามองเห็นคุณค่าของตัวเองมากขึ้น มาดูฝั่งเขากันค่ะ ฝั่งเขากันนะคะจะเป็นยังไงบ้าง โอ้ตัวเอง เขามีทางเลือกใหม่แล้วอะ และการตัดสินใจมีทางเลือกใหม่มันก็เป็นที่ เรามองว่ามันเป็นการตัดสินใจของเขา ที่เขาก็น่าจะพึงพอใจในการตัดสินใจของเขานะ นะคะหลายๆท่านจบมาแล้วนะคะเนี่ย เพราะเขาไปมีทางเลือกค่ะเขาอาจจะไปพัวพันไปติดพันใครก็ได้นะคะและคนที่เขาไปพัวพันไปติดพัน อืมถ้าจะถามว่า ใจเขาไปทางนั้นแล้วไหมใจเขาไปทางนั้นแล้วแต่ในบางท่านน่ะ ในบางท่านยกตัวอย่างให้ฟังกรกฎยังไม่รับทราบ ในบางท่านอาจจะหมายถึง เขาไม่คาดคิดว่ากรกฎ จะจับผิดได้หรือจะรับรู้นะคะเขาอาจจะรู้สึกว่าเขาต้องปกปิดปิดบังกับคุณไปแบบนี้แหละนะคะเขาเป็นคนโลกสองใบค่ะแต่บังเอิญว่ารับทราบ บังเอิญว่ารับรู้พอรับทราบพอรับรู้ เรามองว่าเขาเอาทางเลือกใหม่ นะคะตรงนี้ มีทางเลือกใหม่มีโอกาสใหม่ๆอาจจะเป็นเพราะสาเหตุหนึ่งแหละความไกลกันด้วยนะคะสองอาจจะเป็นเพราะสาเหตุระหว่างเขากับคุณเนี่ยมันมีปัญหาอะไรกันมาก่อนหน้านี้แต่ปัญหาตรงนี้พอเวลาคุยกันอ่ะมันไม่ได้แก้ไขกันเลยพอเวลาคุยกันมันมีแต่ปัญหามีแต่ปัญหาก็ได้ด้วยนะคะหรือ ระหว่างเขากับคุณ คุณอาจจะ ไม่ได้ให้อะไรอย่างที่เขาต้องการหรือเปล่า นะคะ อารมณ์ประมาณนั้นได้เราก็เลยมองว่าเขาเป็นคนโลกอีกหนึ่งใบค่ะเลือกที่จะตัดจบกับคุณแล้วก็มองอีกหนึ่งเคส มองในอีกหนึ่งเคสก็คือ เรากลับมองว่าเขาน่าจะบางท่านเขาอาจจะมีตัวจริง ถ้าเขามีตัวจริงแล้วถ้าคุณเรียกร้องอะไรมากมายความชัดเจนนู่นนี่นั่นนะคะเรากลับมองว่าเขาเลือกที่จะตัดจบกับคุณมากกว่านะคะเพราะว่าเขายังมีตัวจริงกันอยู่ ชีวิตเขาปัจจุบันเป็นยังไงบ้างตอนนี้ เลือกไปเริ่มต้นกับคนอื่นนะคะคนอื่นตรงที่นี้ไม่รู้หรอกว่าคือใครหรืออาจจะไปเอาคนใหม่เป็นตัวจริงก็ได้นะคะโดยที่ไม่ไม่สนใจ เรามองว่าไม่สนใจหรืออารมณ์ความรู้สึกของเขาเขาก็ไม่ได้มาสนใจหรือเขาอาจจะรับรู้แหละว่าคุณทุกข์อาจจะรับรู้แหละว่าคุณรออะไรคำตอบจากเขาแต่เขาก็ไม่สนใจค่ะ นะคะ โอเค คิดว่าคุณรออะไรกับเขานะ รอคำตอบอะไรกับเขานะ แต่เรามองว่าเขาสู้สู้เลือกไม่พูดซะเลยดีกว่าทำให้คุณได้รับรู้ไปโดยปริยายว่าอ่ะครั้งนี้เขาเลือกที่จะยุติความสัมพันธ์กับคุณแล้วล่ะ ใจค่ะ อยากจะ move on มากเลยอ่ะคุณ คุณรู้สึกว่า ทำไมเราไม่ยอม move on ทั้งๆที่เขา move on ไปละ อาจจะเป็นเพราะว่าเขาอาจจะเป็นคนเดียวในใจของคุณก็ได้ที่คุณรู้สึกว่าคุณรักเขามากกว่าใครนะคะทุ่มเทใจมากกว่าใครนั่นแหละคือประเด็นสำคัญมันก็เลย move on ยากไหมทั้งทั้งที่เขาไปถึงไหนแล้วเนี่ยคุณนะคะ อ่ากรกฎ อะไรต่างๆนานาเนี่ยตอนนี้ใจของคุณน่ะ มันเหมือนกับคนก้ำกึ่งอะอกหักก็อกหักแหละแต่เราต้องแต่เราต้องเข้มแข็งให้ได้นะคะเราต้องเริ่มรู้สึกว่าชีวิตของเรามันยังมีโอกาสวันข้างหน้าให้ได้นะคะ ส่วนในบางเคส ที่ที่เป็นปัญหากันอยู่เนี่ย เรามองว่าคุณอาจจะรอคอยการ การตอบรับกลับมาหรือรอคอยการติดต่อของเขากลับมาแต่ยิ่งนานวันยิ่งการรอคอยเรากลับมองว่าพอนานวันนานวันแล้วมันกลายเป็นการปล่อยวางเริ่มเริ่มปล่อยวางได้มากขึ้นหรือพอนานวันแล้วอาจจะกลายเป็นว่าอ่ะคุณก็อาจจะรู้สึกว่าคุณยังมีคนรอบข้างให้กำลังใจนะคะทำให้คุณรู้สึกว่าอาชีวิตของคุณเริ่มดีขึ้นสภาพจิตใจของคุณก็เริ่มดีขึ้น โอเคแต่ใจถ้าถามว่าลืมได้ไหมไม่ได้นะยังลืมไม่ได้เลยกรกฎ นะคะส่วนในบางท่านน่ะยินยอมไหม กับโลกสองใบ ใจของคุณเนี่ยเพราะความรักมากเพราะความที่รักเขามากมายอ่ะถึงถึงแม้ว่าตรงนี้มันเป็นการหมดใจหรือตรงนี้รู้แล้วล่ะว่าเขาไปเริ่มมีความสัมพันธ์กับคนอื่นเนี่ย บางทีคุณเอาหูไปนาเอาตาไปไล่หรือเปล่าบางทีคุณแบบว่าปล่อยวางหรือเปล่าแต่ในใจของคุณก็ทุกข์นะคะสวรรค์ในอกนรกในใจนะคะบางครั้งบางคราวคุณอาจจะรู้สึกว่าก็ยังรักอ่ะปล่อยไม่ได้อ่ะรู้ทั้งรู้ว่าเขามีคนอื่นอารมณ์ของคุณก็ประมาณแบบนี้ ทีนี้ มาดูฝั่งเขาบ้าง เขาแคร์คุณไหมเพราะรู้สึกว่าฝั่งกรกฎนี่แคร์เขามากๆแคร์มากรักมากหวงมากด้วยนะคะ ไม่แคร์ ไม่สนใจ ไม่แก้ไขไม่แก้ต่าง เงียบไปดีกว่า ทำให้คุณได้รับรู้โดยปริยายว่าเขาเริ่มไปมีว่าเขาให้ใจกับใคร นะคะตรงนั้น เรามองว่าเป็นแบบนี้ บอกแล้วว่าเขาคิดว่าเขาเก็บเก็บความลับได้ได้เก่งแต่เปล่าเลยค่ะ ต่อให้ความลับมันแตกตรงนี้ต่อให้คุณไปรับรู้เขาก็ไม่คิดจะแก้ไขไม่คิดจะแก้ตัวแต่เป็นการเงียบหายไปโดยปริยาย ไม่สนใจด้วย นะคะว่าคุณจะไปส่อง ไม่สนใจด้วยว่าคุณจะรู้ว่าเขาไปพัฒนากับคนอื่นขนาดไหนนะคะตรงนี้เราก็มองว่ามันท้าทายนะคะมันท้าทายระดับหนึ่งนะ นะคะ ส่วน คนที่ห่างแล้วก็คือทางใครทางมันเรียบร้อยแล้วค่ะ เขาก็คิดว่าคนที่เขาเลือกวันข้างหน้านะคะ จะมองในมุมมองแบบนี้นะจะมองในมุมมองว่าคนที่เขาเลือกวันข้างหน้าเนี่ยมันอาจจะมีโอกาสได้พัฒนานะคะมันอาจจะมีโอกาสได้ เออเรียกว่า มีความมั่นคง มีความสุขในเรื่องของความรัก มีทางเลือกใหม่มีรักใหม่ หมดใจไหม อย่าถามว่าหมดใจเลยค่ะนะคะถามว่าแคร์คุณหรือเปล่า คิดจะตัดสินใจติดต่อหาคุณบ้างไหมไม่ได้ติดต่อนะคะตรงนี้เขาสบายเขาเหมือนก็เหมือนกับคนที่เขากำลังเอาตัวรอดอะนะคะไปมีทางเลือกอะเขาพอใจใน การตัดสินใจการกระทำของเขาตรงนี้ นะคะมันก็เป็นการบอกคุณไกลๆแล้วแหละในการกระทำของเขานะคะ โอเค แล้วก็ในบางท่านใครที่อยู่อยู่ร่วมกัน เขาก็อาจจะรู้สึกว่าคุณก็รู้แหละว่าเขาโลกสองใบ แต่เขาพอใจในการกระทำของเขาแบบนี้ เพราะว่าระหว่างความสัมพันธ์คุณกับเขาอ่ะมันมีการจืดจางกันบางสิ่งบางอย่างหรือความสัมพันธ์คุณกับเขามันมีเรื่องของบุคคลอื่นรอบด้านเข้ามาเกี่ยวข้องเข้ามาแทรกแซงแต่เขาก็พอใจในการกระทำของเขาเขาพอใจที่อยากจะมีโลกอีกหนึ่งใบรู้ก็รู้ไปเขาโนสนเขาโนแคร์อยู่แล้วนะคะตรงเนี้ย ถามอย่าถามนะ กระต่ายขาเดียวนะคะคนคนนี้ แล้วบังเอิญว่า เรากลับมองคนคนนี้ค่อนข้างจะเป็นคนฉลาด ค่อนข้างจะเป็นคนเอาตัวรอดค่อนข้างจะเป็นคนที่ไหวพริบนะคะมีไหวพริบในการแก้ตัวได้ บทสรุปค่ะ กรกฎ รักที่คาดหวังว่าเขาจะอยู่กับเรา ดูแลเอาใจใส่เราทนุถนอมใจเราเปล่าเลยค่ะนะคะสุดท้ายคุณก็รับทราบดีว่าเขาไม่คิดหยุดอยู่ที่คุณต่อให้คุณเชื่อมั่นว่าความรักครั้งนี้คุณเอาเขาอยู่หมัดขนาดไหนไปแล้วนะคะยอมรับความจริงแล้วค่ะนะคะกรกฎอาอาจจะกลับตัดสินใจกลับมาทบทวนหน่อยนะในช่วงนี้ แต่บางท่านที่บอกที่จบแล้วจริงๆก็คือ ก็อยู่แบบเหงาๆอ่ะเอาง่ายๆนะคะอยู่แบบเหงาๆอยู่แบบปลงๆอยู่แบบยอมรับความจริงสิ่งที่เกิดขึ้น นะคะ ก็ทำดีที่สุดแล้วนี่มั่นใจแล้วนี่มั่นใจมามาก อาจจะเป็นเพราะความมั่นใจที่เราบอกว่า เออ ไม่ฉุกคิดก็ได้เราไม่ได้เฉลียวก็ได้ว่าเอ๊ะเขาจะทำแบบนี้กับเรา ได้นะคะ ความรักอย่าอย่าใช้ความมั่นใจความรักใช้ใช้การเติมเต็ม คนโสด คนอยู่กันสิบเออคนอยู่กันสามสิบปีสี่สิบปีอะนะคะยัง ยังต้องมานั่งเรียนรู้ซึ่งกันและกันยังต้องมานั่งเติมเต็มกันซึ่งกันและกัน ก็เลยมองในมุมมองว่าอ่าตรงนี้ไม่ได้มองว่าชาวกรกฎเป็นพวกสไตล์มั่นใจแต่ความรักต้องใช้การเติมเต็มเติมเต็มกันและกันนะคะแล้วบอกแล้วว่าใครทำที่ให้ใครทำให้เราเสียใจใครทำให้เราทุกข์นะคะใครไม่ถนอมน้ำใจไมตรีของเรานะคะต้องกลับมารักตัวเองให้มากๆไม่ได้บอกให้เกลียดเขาแต่บอกให้กลับมารักตัวเองมากๆรู้คุณค่าของตัวเอง คนโสดค่ะ เปิดใจกับรักใหม่ดีไหมเนี่ย คนโสดได้เดินทางนะคะ ได้เที่ยวได้ปลดปล่อยความทุกข์ในอดีตบางท่านน่ะเดินทางเพื่อปลดปล่อยจริงๆนะฉันสบายมากฉันหิวมากอู้ฉันไปปล่อยละฉันไปทิ้งความทุกข์ที่ไหนแล้วก็ไม่รู้นะคะบางท่านก็เป็นแบบนี้เพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่เรามองว่าคุณอยากจะไปไหนสักสักแห่งหนึ่งก็ได้ที่คุณรู้สึกว่าเป็นที่สงบจิตสงบใจเป็นที่พักผ่อนเป็นที่รีแลกซ์เพื่อการปลดปล่อยอันนั้นก็ได้นะคะชาวโสดส่วนบางท่านกำลังจะมีทางเลือกใหม่เข้ามาค่ะนะคะทางเลือกใหม่เข้ามา อ่าทางเลือกใหม่ตรงนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณไม่คาดคิดมาก่อนว่าชีวิตของคุณอาจจะต้องได้เจอความรักคุณอาจจะรู้สึกว่าอู้ต่อจากนี้ไปฉันคงคงแห้งแล้งละนะคงมองไม่เห็นอะไรละคงไม่เห็นความรักละแต่บังเอิญคุณกำลังจะได้พบรักและก็พบรักตรงนี้อาจจะหมายถึงเป็นการพบรักแบบ เรามองว่าอะไรต่างๆนานามันไม่เหลื่อมล้ำกันนะคะความไม่เหลื่อมล้ำกันมันก็คือข้อดีตรงที่ว่าอะไรต่างๆนานาเนี่ยมันจะไปเป็นแบบคู่ขนานได้ ส่วนบางท่าน กรกฎมีตำหนิเข้ามาด้วยนะ ความรักครั้งใหม่ มีคนมีตำหนิเข้ามาด้วยและบางท่านไม่ใช่มีเข้ามาคนเดียวค่ะช่วงนี้เสน่ห์แรงกิ๊กกักรอบด้าน แต่อยู่ที่คุณจะพึงพอใจคุยในสถานะไหนนะคะเพราะเราก็มองว่าคือคุณก็พึงพอใจคุยในสถานะที่ดูดูกันไปอารมณ์ประมาณแบบนั้นเอาที่สบายใจคุยแบบที่สบายใจนะคะ อืมไพ่ทำไมติดกันจังเลย บางท่าน บางท่านอยากจะบอกว่า อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยรักใหม่มาแล้วอะ แต่พอคุณอยากจะเริ่มต้นกับใครสักคนหนึ่งใจของคุณมันวกกลับมาคิดถึงคนเดิมอะนะคะ หรือช่วงนี้ โอ้ไม่อะเรามองว่าคุณวกกลับมาคิดถึงเรื่องเก่าๆบรรยากาศเก่าๆเรื่องเดิมๆ ทำให้เหมือนกับว่าคุณก็ไม่กล้าที่จะเปิดใจด้วยแหละ เพราะคุณคิดว่าเผื่อคนเก่าจะหวนกลับมาทั้งๆที่ไม่ใช่ละนะคะกรกฎ มาดูกันนะคะ คนมีตำหนิได้นะคะ คนคนนี้ มาแบบคู่รักสายเปจ๋าด้วย เรามองว่าสายเปจ๋าเลยค่ะ อ่า ตรงนี้เปไม่เปไม่รู้ รู้ว่าเป็นคนเอาใจเก่งๆนะคะ พูดน้อยต่อยหนัก กล้าเข้าหา กล้าเข้าถึง นะคะ ตรงนี้ และที่สำคัญคนคนนี้ อาจจะเป็นคนผ่านการมีครอบครัวมาด้วย แต่เขาก็อยากจะเริ่มต้นนะคะ เขาก็อยากจะเริ่มต้นใหม่ เนี่ยคนที่เข้าหาคุณ เนี่ยเขาเคยผิดหวังกันมีครอบครัวมา เขายังอยากจะคิดเริ่มต้นใหม่เลย นะ เขาก็ยังอยากจะมีความสุขในเรื่องของความรักเลยนะคะ ความรักอ่ะมันเป็นสิ่งสวยงามอยู่แล้ว อยู่ที่ว่าก่อนหน้านี้ เราอาจจะเจอตุ๊ปัดตุ๊เป๋มา เจอความรักไม่ดีมานะคะ มันก็เลยอาจจะค่อนข้างระวังแล้วก็ระแวง แต่ตอนนี้รักใหม่มาแล้วนะคะ คนคนนี้จะสามารถเติมเต็มคุณได้อย่างเต็มที่มากๆ แล้วที่สำคัญนะคะ พูดน้อยต่อยหนัก เอาใจเก่งนะคะ เรามองว่าเอาใจเก่ง และเป็นคนแฟร์ๆด้วยนะคะ หรืออารมณ์ประมาณว่าถ้าคุณพอใจที่จะคบกันกับเขาแบบไม่ต้องมามีเงื่อนไข แบบไม่ต้องมามีข้อผูกมัดอะไรใดๆ เราก็มองว่าเขาก็น่าจะยอมรับ นะ แต่ในใจลึกๆจริงๆ เขาน่าจะหมายมั่นปั้นมือถึงขั้น อนาคตวันข้างหน้าอยากจะมีครอบครัวค่ะนะคะ ถึงแม้ว่าเขาก็เคยผิดหวังมาก็ตาม ชีวิตมีแต่งานจนไม่มีเวลาไปเปิดใจ วันหยุดวันว่างไปเที่ยวนู่นไปเที่ยวนี่บ้าง อ่า ไปดูแพลตฟอร์มอะไรบ้างนะคะ ใช้เวลา relax ส่วน relax เวลาพักผ่อนก็ส่วนพักผ่อน เวลางานก็ลุยแต่งาน เพราะบางท่านน่ะทำแต่งานจริงๆค่ะ ขอแต่ความมั่นคงจริงๆ จนไม่มีเวลาจะเหลียวแลใคร บางท่านก็รู้สึกว่าถึงความอยู่ได้ อันนั้นก็โชคดีไป อันนั้นคุณมีความเข้มแข็งในตัวเองอยู่แล้วนะคะ แต่บางเคส บางเคสก็ได้พบค่ะ บางเคสที่เปิดใจก็น่าจะเป็นโอกาสของคุณนะ บางท่านได้พบคนไกลนะคะ คนต่างเชื้อชาติต่างศาสนาได้ คนมีตำหนิได้ คนที่มีความแตกต่างได้ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างต่อให้คุณกับเขามีความแตกต่างกันขนาดไหนนะคะ มัน มันเข้ากันได้ ถ้าคนจะมาเป็นคู่กัน ถ้าคนที่เหมาะสมคู่ควรกัน นะคะ คนที่ใช่ก็ต้องมาในเวลาที่เหมาะสมนะคะ ตรงนี้โอเค ก็น่าจะประมาณนี้กรกฎแต่ส่วนหนึ่งเลยค่ะ มองเห็นกรกฎ ไม่ค่อยคิดอยากจะเริ่มต้นเปิดใจสักเท่าไหร่ หรือการเปิดใจกว่าจะก้าวข้ามผ่านกว่าจะเปิดใจได้ กว่าจะลืมเรื่องราวในอดีตได้ อาจจะต้องแบบว่าหักดิบตัวเองสักหน่อยหนึ่งนะ แต่ไม่แน่คุณไม่ต้องหักดิบหรอกค่ะ ถ้าคนคนนี้เขาเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณจริงๆ เขาสามารถทำให้คุณลืมเรื่องราวในอดีตได้ค่ะ เพราะคุณกำลังจะมีความสุข กำลังจะได้พบเจอคู่ ดวงชะตาของคุณกำลังจะพลิก การพลิกตรงนี้หมายถึงการพลิกร้ายกลายดีนะคะ ไม่ใช่พลิกผันพลิกแย่ มันเป็นการพลิกร้ายกลายดีค่ะ มันเป็นดวงชะตาของคุณที่เขาฟ้องมาอยู่แล้วว่าช่วงเวลาเนี้ยโอกาสของคนโสดเนี่ยมันจะเป็นมันจะเป็นอะไรที่ว่าโอกาสแห่งความสุข โอกาสแห่งการหมดทุกข์ โอกาสแห่งความสมหวังกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ อยู่ที่คุณตัดสินใจ แล้วก็บางท่าน ถ้าไม่ได้มีเรื่องของความรักคือไม่เอาความรักคุณก็ยังได้กัลยาณมิตรค่ะ กัลยาณมิตรที่เข้ามาส่งเสริมกันและกันนะคะ มีเรื่องของกัลยาณมิตรด้วยนะ อะไรต่างๆนานาที่ใครทำเราเจ็บ เราต้องกลับมารักตัวเองทุกคนคนทุกคนมีศักดิ์ศรีนะคะในเมื่อเขาพร้อมที่จะตีจากอ่ะเราก็ต้องเริ่มต้นใหม่สิ นะคะเราต้องเราต้องรู้สินะคะว่าเขาเหมาะสมกับเราหรือไม่เหมาะสมกับเราเรื่องอะไรจะให้คนที่ทำร้ายจิตใจเรามาอยู่เคียงข้างเราล่ะนะคะเอาง่ายๆคิดแค่นี้นะเขาฟ้องมาว่าวันวันนี้เวลานี้กรกฎอะไรต่างๆที่คุณเคยหวังเคยฝันถ้าคุณรู้สึกฮึดขึ้นสู้อย่าท้ออย่าแท้กับชีวิตกับโชคชะตาความสุขครั้งใหม่กำลังจะมาเยือนค่ะโอกาสใหม่ๆก็กำลังจะมาใครที่คิดอยากจะมีครอบครัวโอกาสก็กำลังจะเกิดขึ้น นะคะความรักดีๆกำลังจะเกิดขึ้นคุณได้พบรักดีคุณได้พบคนดีคุณได้คุณได้พบคนที่ต่อให้เขาเคยผิดหวังในความรัก นะต่อให้เขาเคยผ่านการเป็นมีครอบครัว ไม่ลองไม่รู้เราต้องเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่แล้วความรักครั้งใหม่อยู่แล้วแล้วคนคนนี้บ่งบอกว่าดีไหมก็บ่งบอกว่าเป็นคนดีคนหนึ่งนะคะก็น่าจะประมาณนี้ของชาวกรกฎ โอ้สิบห้าวันนี้มองเห็นกรกฎนะถึงแม้ว่าบางท่านรู้สึกว่าเอ๊ะตอนนี้ไม่เห็นเจอใครเลย เขาก็ฟ้องมาอยู่แล้วว่าดวงชะตาของคุณกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงค่ะครั้งใหญ่ ความสุขเข้ามาแทนที่ความทุกข์หมดทุกข์หมดกรรม นะคะตรงนี้นะขอให้ทุกท่านโชคดีมากๆคลิปดาวเสาร์เดินถอยหลังรู้สึกว่าลงให้แล้วไปติดตามกันได้นะคะเหลือแต่คลิปสิบสองราศีครึ่งปีหลังก็ไว้รอรอติดตามกันได้นะคะของกรกฎ ขอให้กรกฎทุกๆท่านค่ะนะคะกรกฎทุกๆท่านจะดีมากๆตั้งแต่ดาวพฤหัสย้ายมาเนี่ยคิดอยากจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะโชคมาโอกาสใหม่ๆมาโอกาสที่คุณอยากจะเรียนรู้หรือหรือโอกาสที่คุณอยากจะบุกเบิกอะไรใหม่ๆเนี่ยมันคือโอกาสของคุณจริงๆในปีนี้ขอขอให้ทุกท่านมีความสำเร็จมีความเจริญแคล้วคลาดปลอดภัยสุขโดยเฉพาะคนโสด สุขสมหวังด้วยนะคะคนที่มีคู่รักครอบครัวปีนี้อาจจะมีโอกาสมีข่าวดีในเรื่องของสมาชิกใหม่นะคะข่าวสิริมงคลมากๆสมาชิกใหม่เกิดขึ้นขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ